สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกเวียดนาม สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน เรามาทำความรู้จักทีมต่างๆในลีกเวียดนามในฤดูกาลนี้กันก่อนนะครับ ปีที่แล้วมี สิบ ทีมนะครับ ปีนี้เหลือ เก้า ทีม การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์แห่งชาติประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกง่ายๆว่าลีกเวียดนาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับที่จะแข่งขันในรูปแบบ round robin ก็คือพบกันหมดนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง stage นะครับ ก็คือระยะที่ หนึ่ง วันที่ สิบหก มีนาถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วก็ stage ที่ สอง ระยะที่ สอง ก็ เจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ รูปแบบการแข่งขันนะครับ ก็เอาผลของการแข่งขัน National Championship และก็ Class A ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้ว Class A ก็เหมือนกับเป็น Division สอง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทีมทั้งหมดมา เก้า ทีมนะครับ แต่ละทีมก็จะจับฉลาก เลือกหมายเลขของตัวเองนะฮะ แล้วก็จะแข่งขันกันแบบ round robin เพื่อคำนวณคะแนนตามตัวเลขที่หมุนเวียนกันไป จนถึงรอบสุดท้ายก็จะเหลือ top four ก็คือทีมอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ สี่ ก็แข่งขันกันในรอบสุดท้ายก็คือ สี่ ทีมนี่แหละครับ โดยระบบแพ้คัดออกทีมอันดับ หนึ่ง เจอทีมอันดับ สี่ ทีมอันดับ สอง เจอทีมอันดับ สาม นะครับ แล้วก็ สอง ทีมที่ชนะแข่งขันในนัดสุดท้ายก็คือการชิงแชมป์ ส่วน สอง ทีมที่แพ้ก็ไปชิงอันดับ สาม ส่วนทีมอันดับ ห้า ก็จบอันดับ ห้า แต่ทีมอันดับ หกถึงเก้า นี่แหละครับ ที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือ ก็จะมาแข่งขันกันอีกนะครับ เขาเรียกว่าแข่งขันในรอบตกชั้นนะฮะ ก็เป็นในลักษณะ round robin เหมือนกัน เพื่อที่จะตัดสินเอา สอง ทีมที่ตกชั้นไปเล่น Class A ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเหมือนกับไปเล่นดิวิชั่นสอง อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ เก้า ทีมในลีกเวียดนาม สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้สำหรับชื่อทีมก็อ่านค่อนข้างยากลุงโจก็จะอ่านเป็นตัวย่อๆเลยนะครับ ส่วนหมายเลขที่อยู่ด้านหน้าก็คือหมายเลขที่แต่ละทีมจับฉลากก็คือหมายเลขของทีมตัวเองนะครับ ทีมแรกก็คือทองทินฮะก็คือทีมของทหารนะทีมที่สองก็ กาเล็กซิมโกไทบิน ทีมที่สามฮานอยฮานอยนี่รู้สึกจะมาจากคลาส A นะครับ ทีมที่สี่ก็ดุกเกียงลาวไกนี่ก็ของโค้ชเต้นะครับทีมที่ห้านินบินเลียนเวียดโพสแบงค์แล้วก็กวางหนิงนะครับทีมต่อไปเวียนเทียนแบงค์แล้วก็บินเดียนลองอัน แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ทานหัวนะครับอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยแต่ละสโมสรมีผู้เล่นต่างชาติได้ สอง คนนะครับ ซึ่งลงสนามได้ทีละ หนึ่ง คนนะครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยใน stage ที่ หนึ่ง นี้ที่ไปเล่นในเวียดนามก็มีทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ หก คนอยู่ในลีกเวียดนาม ส่วนอีก หนึ่ง คนก็คือ กติกาแก้วพินนี่เล่นอยู่ในคลาส A นะครับ ก็จะไม่มีรายชื่อในโปรแกรมการแข่งขันที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับสำหรับ เก้า ทีมมีผู้เล่นต่างชาติ เจ็ด ทีม ส่วนอีก สอง ทีมที่ไม่มีผู้เล่นต่างชาติก็คือทีม กาเล็กซิมโกไทบินหมายเลขสามนะครับ ซึ่งปีที่แล้วนี่มีสาวไทยเล่นถึง สาม คนนะก็มีใบเตย มีน้องเฟิร์น และก็ออมศศิภาพร ส่วนฤดูกาลก่อนหน้านู้น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เคยจ้างออนอุมาสิทธิลักษณ์ไปเล่นฮะ แล้วก็ในปีนั้นก็คว้าแชมป์ลีกด้วยนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือทีมน้องใหม่นะครับ หมายเลขเจ็ด ทีมฮานอย ทีมนี้ก็เพิ่งขยับมาจากคลาส A ก็เป็นแชมป์ของคลาส A นะครับ ก็เพิ่งมาเล่นลีกปีนี้เป็นปีแรกนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ก็แข่งติดต่อกันนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็หยุดวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ไปแข่งกันใหม่อีกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ โปรแกรมลุงโจจะขออนุญาตทำเป็น สอง ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มีนานะครับ รายละเอียดภาพเต็มก็คือรายละเอียดที่ได้มาจากของทางเวียดนามที่เป็นภาษาเวียดนามนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีหมายเลขหมายเลขทีมนะครับ อย่างเช่นวันที่ สิบหก มีนาคมนะฮะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมหมายเลขสี่เจอกับทีมหมายเลขห้า ก็คือบินดิงลองอัน เจอกับเวียนเทียนแบงค์ วินเทียนลองอันก็คือหมายเลขสี่ เวียนเทียนแบงค์หมายเลขห้า ซึ่งดูแล้วมันก็จะค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าทีมไหนสาวไทยเล่นอะไรยังไง เดี๋ยวลุงโจจะขออนุญาตทำเป็นสรุปดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ บินเดียนลองอันเจอกับเวียนเทียนแบงค์ คู่นี้ก็ไม่มีสาวไทยเล่นนะครับ แล้วก็เวลา สองทุ่มทองทินนะครับ ก็คือทีมทหารก็จะมีปื้มจิตถินขาวกับศิริวัลดีแก้ว ก็ทีมของน้องลำดวนนะครับ ที่ที่มาเล่นสุพรีมกับน้องบีหลังคนสวยเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับ เจอกับฮานอยนะครับ แล้ววันที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลาบ่ายสอง กาเล็กซิมโก้ไทยบิน เจอกับดุกเกียงของโค้ชเต้ ก็คือจะเจอออมสินกับทิชายาบุญเลิศ แล้วก็เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เทียนหัวเจอกับกวางหนิง กวางหนิงก็จะมีนุกนิกกับสุทธตาเชื้อหวูหลิมนะครับ แล้วก็มาสองทุ่มนินบินก็เป็นทีมของเฟิร์นวิลิศลากับตู้เย็นนะเจอกับทีมฮานอยนะครับ วันที่ สิบแปด เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เทียนหัวเจอกับดุกเกียง ก็คือเจอกับทีมของโค้ชเต้ ก็จะมีออมสินกับทิชายาบุญเลิศ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมทองทินทีมทหารของปลื้มจิตกับศิริวัลดีแก้วนะครับ เจอกับเวียนเทียนแบงค์ แล้วก็สองทุ่มกาเล็กซิมโก้ไทยบินเจอกับบินเดลองอันก็ไม่มีสาวไทยเล่นนะครับ ข้ามมาเป็นวันที่ สิบเก้า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ทีมกวางหนิงก็ทีมของนุกนิกกับสุรดาเชื้อบูหลิม เจอกับดุกเกียงอ่านี่สาวไทยเจอกันแล้วนะครับ ก็ทีมของทิชยาบุญเลิศกับน้องออมสินนะครับ เจอกับนุกนิก แล้วก็สุทัศตาเชื้อบูหลิม ในเวลาบ่ายสองนะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นินบิน ทีมของเฟิร์นวริศราเจอกับเวียนเทียนแบงค์แล้วก็สองทุ่มทีมเทินฮั่วเจอกับบินเดียนลองอันก็ไม่มีสาวไทยแข่งนะครับแล้วก็หยุดวันที่ ยี่สิบ หยุดพัก หนึ่ง วันนะครับก็สำหรับโปรแกรมที่เหลือลุงโจขออนุญาตทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจ Sports ด้วยการกด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ